สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะครับ แบ่งปันนะครับ การลงทะเบียน เที่ยวปันสุขนะครับ ที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ หลังช่วง โควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เที่ยวเที่ยวด้วยกันนะครับ ในเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริม การท่องเที่ยวครับ โดยนะครับ จะได้รับ ส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มีรัฐช่วยเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ต่อห้องต่อคืน คือท่านไปเช็คอินที่ โรงแรมนะครับ ท่านจ่ายแค่เพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ รัฐรัฐจะช่วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกให้กับโรงแรมนะครับ และคูปอง หกร้อย บาทต่อวัน และเป็นคูปอง หกร้อย บาทต่อวัน ใน เป็นส่วนลดร้านอาหาร แล้วก็เข้าสถานที่ต่างๆนะครับ ต่อวัน แล้วก็ ใช้ชำระห้าเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัดจบคูปอง แล้วก็เงินคืน เงินคืนค่าที่พัก ค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อนิดที่นั่ง นะครับ จำกัด ห้องต่อห้องพัก สองที่นั่งนะครับ แล้วก็จำนวน เข้าจริงเนี่ยไม่เกิน สิบ ที่นั่งนะครับ ตอบทุกคำถามนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะครับ กรุงไทย Connect นะครับ สำหรับภาคประชาชนนะครับ สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถึง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยมีบัตรประชาชนที่เป็น บุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ย เอ่อ เปิดให้ลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับกิจการ ที่เป็นโรงแรมนะครับ ที่มีใบอนุญาต ขึ้นทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม นะครับ กับทททไปนะครับ แล้วก็ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร สามเลยสถานที่ท่องเที่ยวตามรายชื่อ จากทททนะครับ ก็จะเป็นใช้เป็นส่วนลดได้เป็นการเปิดรับ นักท่องเที่ยวได้นะครับอันนี้คือ คำถามที่พบบ่อย พบบ่อยสุดเลย นะครับจะเป็นยังไง เป็นประเภทโรงแรมนะฮะอันที่หนึ่งประเภทโรงแรม อันดับที่สองประเภทร้านอาหาร นะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตอนนี้นะครับก็จะให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เฉพาะ โรงแรมอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ กดไป สำหรับเข้าร่วมโครงการจะแยกประเภทนะครับ อันนี้ แยกประเภทสำหรับ กิจการที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เป็นที่พัก ที่มีไป ประกอบการ ธุรกิจโรงแรมที่ได้รับอนุญาตตั้งแต่ก่อนวัน ที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวตามรายชื่อของททท นะครับ ตรวจสอบสถานการณ์ลงทะเบียน จัดข้อมูลประจำร้าน บริการรับบัตรเครดิต แล้วก็ สำหรับผู้ประกอบการที่สมัครเข้าร่วมโครงการเท่านั้น อ่าอันนี้ครับจัดไปนะครับจัดไป นะครับสำหรับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกับคลิปใหม่นะครับในตอนต่อไป อย่าลืมนะครับกดไลค์ กด Subscribe นะกดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้ ประชาชนคนที่สนใจที่อยากลงทะเบียนที่ไปเที่ยวนะครับให้ได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็ เป็นการช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในบ้านเราด้วยครับ ในประเทศของเรานะครับช่วยกันครับ ขอบคุณครับ